จุดไฟในตัวคุณ <laughs> ฮึกเหิมปะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะ คือเป้าหมายในชีวิต เราต้องมีเป้าหมายในชีวิตว่าในชีวิตของเราเนี่ย เราอยากเห็นตัวเองเป็นยังไงสำหรับใครที่อาจจะยังไม่รู้ว่าเราจะตั้งเป้ายังไง หรือว่าบางคนอาจจะมีเป้าแล้วแต่ยังไม่ชัดอย่างเงี้ยอันนี้จะแชร์ที่ตอยมีเป้าให้ฟัง เพราะว่าตอยเองเนี่ยดูหนังเรื่อง The Intern ซึ่งเป็นหนังเรื่องโปรดของตอยใช่ไหมคะตอนที่ตอยดูตั้งแต่ครั้งแรกที่ดูรู้สึกว่าเออชอบนางเอกมากรู้สึกว่าเขาเป็นผู้หญิงที่เก่งที่สวยแล้วแบบเหมือนเป็น ซี อี โอ ของบริษัทอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากเป็นแบบนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเรา inspire มาตลอดแล้วตอยดูหนังไป สามสี่ รอบแต่ไม่เบื่อเลยแล้วก็เลยรู้สึกว่าเอออันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้คุณค้นหาภาพในอนาคตของตัวเองก็ได้นะคะพอเรามีเป้าหมายของตัวเองชัดแล้วเนี่ยบวกกับดูในปัจจุบันว่าตอนนี้เราอยู่ที่จุดไหนมันจะทำให้เรามีแรงในการที่จะแบบเฮ้ยไปให้ถึงเป้าสินี่คือภาพแรกเลยที่เป็นเป้าใหญ่ที่ควรมีในชีวิตคือจริงๆตอยคิดว่ามันคิดได้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบคนที่คุณชื่นชอบหรือว่าสิ่งที่คุณฝันมานานว่าคุณอยากเป็นคืออย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกอะให้คิดว่าแบบเฮ้ยมันเป็นความฝันเหมือนที่บอกอะฝันแบบเด็กอะค่ะฝันแบบเด็กคิดแบบผู้ใหญ่ลงมือทำแบบวัยรุ่นทุกความฝันสามารถเป็นจริงได้หมดแค่เราสตาร์ทจากการที่เราเชื่อแค่นั้นเองข้อแรกนะคะก็คือมีเป้าหมายในชีวิตวาดภาพตัวเองที่อยากเป็นให้ชัดเจนนะคะนอกจากเราจะมีเป้าหรือว่าเราเห็นตัวเองที่เราอยากเป็นแล้วนะควรจะวาดออกมาให้ชัดเจนเห็นได้ด้วยตาไปเลยว่าเราอยากเป็นแบบไหนบางคนน่ะก็จะทำเป็น mood board เลยนะว่า dream board ของเราอยากมีอะไรในปีนี้ปีนี้ปีนี้ฉันอยากทำอะไรบ้าง สองพันยี่สิบสอง เราอยากจะทำธุรกิจอันนี้ของเราเนี่ยจะมีสอง product เราอาจจะเตรียมตัวไปเรียนต่อ สองพันยี่สิบสาม เราจะออกอีก product หนึ่ง product ใหม่บวกกับธุรกิจใหม่อายุ สามสิบ จะต้องมีบริษัทที่เราสร้างขึ้นมาอะไรแบบนี้คือเอาเป้าใหญ่อะมาซอยให้มันย่อยอะค่ะให้มันเห็นเป็นรูปธรรมให้มันเห็นได้ด้วยตาฝังลึกลงไปในสมองให้มันเห็นแล้วก็รู้สึกว่าเออแบบมันต้องทำให้ได้มันต้องทำให้ได้สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับการที่มีธุรกิจหลายอย่างค่ะแต่คิดว่าต้องจัด priority ให้ตัวเองอย่างเช่นสมมติว่ามีธุรกิจสี่อย่างอย่างของตอยเนี่ยก็มีแบบสี่อย่างใช่ไหมคะสี่อย่างนี้คือรวมที่อยากทำในอนาคตด้วยนะแล้วก็จะจัด priority ว่าโอเคเราจะให้ priority แต่ละอย่างเท่าไหร่บ้างเราจะได้ไม่แบบล่องลอยไปในอากาศนึกออกไหมหมายถึงว่าถ้าเราล่องลอยไปในอากาศไม่รู้ว่าอะไรสำคัญไม่รู้ว่าเราจะต้องอยู่ที่ธุรกิจไหนกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเราก็จะ lost อะค่ะแล้วก็ตระหนักรู้อยู่ตลอดเวลาว่าตอนนี้เรายืนอยู่จุดไหนเราเดินมาไกลแค่ไหนแล้วขอบคุณตัวเองในทุกๆก้าวที่เราเดินทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราเพราะว่ามันก็จะทำให้เราโตขึ้นแล้วก็เห็นว่าเรามาไกลแค่ไหนแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแรงกระตุ้นในการไปตามเป้าหมายและความฝันที่เราอยากไป ทริคต่อมาเนี่ยทำวันละนิดทำทุกๆวันค่ะเป็นการสร้างกิจวัตรให้ตัวเองคือการที่เรามีพฤติกรรมของเราที่ทำมาตั้งแต่เด็กการที่เราจะเปลี่ยนไปซึ่งพฤติกรรมใหม่มันต้องใช้เวลาในการทำซ้ำๆจนมันเกิดเป็นนิสัยใหม่การปลุกปั้นนิสัยใหม่เนี่ยจริงๆก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นอีกอย่างหนึ่งนะสมมติว่าเราแบบอยากลดความอ้วน อยากอ่านหนังสืออยากเก่งขึ้นอย่างเงี้ยเริ่มได้จากการที่เริ่มทำทุกๆวันวันละนิดพอเราเห็นว่าตัวเองมี progression สมมติว่าเราทำทุกๆวันมาสองอาทิตย์แล้วพอเราย้อนกลับไปมองว่าเฮ้ยเราก็แบบเก่งนี่ว่าเฮ้ยลดความอ้วนมาได้สองอาทิตย์แล้วน้ำหนักลงไปสามโลแล้วหรือว่าอ่านหนังสือมาสองอาทิตย์แล้วรู้สึกว่าแบบโลกกว้างขึ้นมากให้เราไปมองตัวเองเทียบกับวันแรกที่เราเริ่มอะเราก็จะรู้สึกมีกำลังใจว่าเรามาไกลแค่นี้แล้วนะแบบอยากให้รู้สึกดีรู้สึกขอบคุณกับตัวเองมากๆเพราะว่ามันก็จะเป็นเรื่องหนึ่งเหมือนกันที่จะทำให้เรามีไฟในการแบบทำต่อไปได้นะคะอย่างที่บอกว่ากิจวัตรเป็นเครื่องมือในการกำหนดอนาคตที่ดีที่สุด เราอยากเป็นแบบไหนให้เอาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้นหรือสร้างสภาพแวดล้อมแบบนั้นมาล้อมรอบ ตัวของเราเองให้เราได้เป็นคนแบบนั้นนะคะเทคนิคข้อต่อมาอันนี้เนี่ยตอยก็ชอบเช่นเดียวกันนะคะเขาเรียกว่าการ clearing สมองก็คือ clearing สมองทุกคืนก่อนนอนใช้เวลาน้อยมากขอให้เลย สองถึงห้า นาทีบอกก่อนว่าเคลียร์ไปทำไมเคลียร์ไปเพื่อฝึกให้ตัวเองเป็นคนมองโลกในแง่บวกและพัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอและเตรียมความพร้อมเสมอในการทำกิจวัตรวันต่อไปข้อแรกในการเคลียร์สมองก็คือเราพยายามมองหาข้อดีในเรื่องที่ไม่ดีข้อสองก็คือเรื่องที่ดีอยู่แล้วเราหาว่ามีอะไรที่เราต้องปรับปรุงไหมข้อสามก็คือเตรียมความพร้อมของวันพรุ่งนี้ว่าวันพรุ่งนี้เรามีอะไรที่เราต้องเตรียมตัวไว้หรือเปล่าอันนี้คือคิดครบจบมากทำให้สมองเราเบาแล้วก็ได้พัฒนาตัวเองได้เตรียมความพร้อมก็คือแบบครบถ้วนมากข้อนี้คือตอยชอบมากๆให้เครดิตก็คือตอยไปอ่านมาจากหนังสือเล่มนึงนะคะซึ่งเดี๋ยวตอยมีทำคลิปรีวิวหนังสือเล่มนั้นเอาไว้ก็สามารถไปเปิดดูได้แต่คิดว่าเป็นหนังสือที่ปลดล็อกชีวิตตอยได้เลยนะคะข้อต่อมาอย่างที่เมื่อกี้บอกเนี่ยว่าถ้าเราอยากเป็นคนแบบไหนให้เอาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้นตัวตอยเองอ่ะเคยหมดไฟเหมือนกันช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดซึ่งอยู่บ้านมาแบบ สามสี่ เดือนอ่ะคือนึกออกไหมว่าอาบน้ำเสร็จก็ลงมานั่งทำงานแล้วมันเบื่อคือมันอยู่นานมากจนตอยรู้สึกว่าตอยคิดอะไรไม่ออกเลยแล้วตอยก็ไม่มีไฟวันๆอยากนอนมันเป็นความรู้สึกที่หดหู่กับชีวิตมากๆรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ ทำไมมันขนาดนี้วะอะไรเงี้ยจนวันนั้นน่ะก็มีโอกาสได้ไปเข้าคลาสของคลาสเรียนของน้องคนนึงซึ่งเป็นรุ่นน้องตอยนะคะเขาก็สอนเรื่องการทำ marketing แล้วคลาสนั้นนะแต่ละคนจะมีไอเดียเยอะมากเสนอนู่นเสนอนี่เสนอนั่นจนเรารู้สึกว่าหูแบบน้องๆไฟแรงมากอันนี้บอกเลยว่าก็ช่วยปลุกไฟให้ตอยได้เหมือนกันการที่เราเอาตัวเองไปอยู่ในสถานที่ที่มีไฟอ่ะมันช่วยปลุกตัวเองแบบได้จริงๆบวกกับช่วงนั้นพอหมดไฟเนี่ยตอยก็ไปฟังคลิปใน YouTube อย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบงัดตัวเองขึ้นมาได้เหมือนกันเขาบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จทุกๆคนเนี่ยก็ไม่ได้มีใครเขาชิลนะเบื้องหลังความสำเร็จเขาก็เหนื่อยกันมามากเขาก็ผ่านกันมาเยอะไม่ได้มีอะไรได้มาง่ายๆเนอะอยู่ที่ตัวเราอยู่ที่ mindset และทัศนคติและการลงมือทำของเราด้วยข้อต่อมาก็จริงๆอย่างที่บอกว่าเวลาที่เราอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมนานๆนะมันก็เกิดความเบื่อด้วยความที่บางทีมันไม่เห็นวิวมันอยู่แต่ในห้องสีขาวอะทุกคนแล้วมันก็แบบมองไปมองมาก็มีแต่สีขาวมีแต่คอมพิวเตอร์จนมันคิดอะไรไม่ออกอะการเปลี่ยนสถานที่ทำงานก็ช่วยปลุกไฟในตัวคุณได้อาจจะเปลี่ยนไปในที่ที่คุณชอบอาจจะไปพักหน่อยก็ได้แบบไปสมมติชอบทะเลก็ไปทำงานที่ทะเลถ้าภูเขาไปทำงานที่มันเห็นภูเขาอะไรเงี้ยเป็นการกระตุ้นสมองเติมไฟให้ร่างกายในการแบบกระตือรือร้นมากขึ้นในการเกิดไอเดียใหม่ๆอันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันค่ะ ต่อมาจริงๆข้อเนี้ยตอยเคยพูดหลายรอบมากๆเวลามีคนมา คิว แอนด์ เอ ใน ไอ จี คือตอยก็จะบอกว่ารอบรู้ให้มาก เพราะว่ายิ่งเรารู้เยอะเนี่ยเรายิ่งเห็นโอกาสมาก ซึ่งมันคือเรื่องจริงนะทุกคนตอยเองเนี่ยย้อนมองตัวเองหลายๆครั้งว่าบางทีที่เรามองไม่เห็นโอกาสอะเพราะว่าเราไม่รู้ แต่ว่าพอเราแบบเปิดโลกตัวเอง ฟังคนสำเร็จพูดเยอะๆ ไปอ่านหนังสือศึกษาติดตามข่าวในธุรกิจที่เราสนใจ คือบางทีมันเห็นโอกาสมาเสมอเลยค่ะ อย่างเช่นประเทศเราอะคือประเทศเราจริงๆเป็นประเทศที่แบบกำลังพัฒนาใช่ไหมถ้าเทียบกับแบบต่างประเทศอเมริกาหรือจีนอะไรเงี้ยที่เขาล้ำไปกว่าเราอะจะเห็นนะว่าแบบเอ้ยโอเคเทรนด์ที่เกิดขึ้นที่เมืองนอกที่เขาพัฒนาแล้วอะเดี๋ยวมันก็จะมาเกิดขึ้นที่ไทยเหมือนกันดังนั้นเนี่ยไอ้ช่องตรงเนี้ยของประเทศที่พัฒนาแล้วกับกำลังพัฒนา ช่องตรงเนี้ยมันมีโอกาสให้คนที่ไวอะอย่างเช่น pre-order ของจากจีนอย่างเงี้ยทำไมมันถึงแบบขายดีตลอดเวลาบางทีต้อง pre-order คนต้องรอเขายังเอา ก็เพราะว่าแบบมันอาจจะเป็นของที่ล้ำแล้วราคาดีแล้วไทยก็ไม่มีถูกไหมรอบรู้เข้าไว้ว่ามันเกิดโลกมันเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนแล้วมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเพราะว่าเดี๋ยวไม่เร็วไม่ช้าเทรนด์นั้นมันก็ต้องมาในประเทศไทยอยู่ดี อันนี้ก็ยิ่งรู้ยิ่งเห็นโอกาสค่ะข้อต่อมาก็เราต้องสนุกและตื่นเต้นกับสิ่งที่เราทำลองสังเกตว่าเวลาที่เรามีอะไรใหม่ๆอ่ะสมมติว่าเราแบบได้เลื่อนตำแหน่งใหม่ได้รับผิดชอบงานใหม่หรือเปลี่ยนงานใหม่มันจะรู้สึกว่าเราสนุกและตื่นเต้นในการทำใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแค่สนุกและตื่นเต้นนะมันไม่พอนะเพราะว่าการที่จะทำอะไรให้มันประสบความสำเร็จได้อะสิ่งที่ต้องอาศัยคือความต่อเนื่องพอเราสนุกและตื่นเต้นนะเราต้องมีความต่อเนื่องด้วยเหมือนที่แจ็คหม่าบอกว่าต้องมีสองข้อก็คือหลงไหลอย่างต่อเนื่องถูกไหมเราตื่นเต้นกับสิ่งที่สิ่งใหม่ๆแล้วเราสนุกกับมันแล้วเราต้องยังคงบอกสมองว่าเอ้ยเรื่องนี้มันสนุกนะเรื่องนี้มันแบบน่าตื่นเต้นนะมันถึงสมองเราถึงจะแบบสั่งให้เราทำได้อย่างต่อเนื่องจนมันเห็นผลลัพธ์ที่เป็นที่ประจักษ์ข้อสุดท้ายนะคะก็คือ celebrate small win คืออย่างที่บอกว่าขอบคุณตัวเองเยอะๆอ่ะคือแบบวันนี้เราเดินมาไกลแค่ไหนแล้วสมมตินะยี่สิบเจ็ดแล้วแบบยังไม่มีอะไรเลยเงินเก็บก็ไม่มีบ้านก็ไม่มีเพื่อนแต่งงานไปแล้วอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นคนเราเกิดมาเพื่อเป็นตัวเองไม่ได้เป็นการ imitation of others ดังนั้นเนี่ยเป็นตัวเองไม่ต้องเปรียบเทียบเรากับใครให้เปรียบเสมือนดอกไม้ค่ะทุกคนจะมีฤดูที่ทุกคนได้บานออกมาเองเราแบบอาจจะยังไม่ถึงเป้าที่เราหวังไว้แต่ว่าลองเปรียบเทียบกับวันแรกดูสิคือเราก็มาไกลแค่ไหนแล้วนะรู้สึกดีกับตัวเองเข้าไว้มันก็จะได้ช่วยปลุกไฟในตัวเองเช่นเดียวกันอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับใครนะคะเราเกิดมาเพื่อเป็นตัวเราเองค่ะแถมให้หนึ่งข้อคืออันเนี้ยเป็นทริคที่ตอยใช้กับตัวเองนะคือตอยจะชอบจดในโน้ตคือโน้ตในโทรศัพท์เนี่ยเป็นแอปที่ตอยใช้บ่อยมากๆเพราะตอยจะชอบคิดอะไรออกตอยจะจดในโน้ตใช่ไหมคะจะมีอย่างหนึ่งที่ตอยชอบจดก็คือตอยจะจดบทเรียนในชีวิตที่ตอยได้เรียนรู้มาเนิร์ดปะแต่จะจดจริงนะอย่างเช่นแบบสมมติว่าเจอเหตุการณ์แย่ๆมาแล้วตอยได้เรียนรู้อะไรบ้างอย่างเช่นสมมติตอยได้เรียนรู้ว่าไม่จำเป็นต้องอธิบายความเป็นตัวเราให้ทุกคนเข้าใจถ้าบางคนเขาตายยังไงก็ไม่เข้าใจเราก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายตอยก็จะจดเอาไว้ว่า don't prove yourself to others เงี้ยสนุกและตื่นเต้นกับสิ่งที่ทำนะมองทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในแง่ดีอะไรเงี้ยคือตอยคิดว่าอันเนี้ยก็เป็นอะไรที่เวลาเรากลับมาอ่านนะคะเราก็จะ remind ตัวเองได้ว่าเราเรียนรู้มาไกลเท่านี้แล้วนะนึกออกไหม แล้วถ้าสมมติว่าเราเจอเหตุการณ์อะไรคล้ายๆกันอีกอะเราจะได้กลับมาดูได้ว่าโอเค เราเคยมีบทเรียนชีวิตแล้วนะ เราต้องเอาอันเนี้ยเป็นบทเรียนของเรา ถ้าเกิดว่ามันเป็นบทเรียนใหม่ที่เข้ามาที่เรายังไม่เคยจดไว้ มันก็แค่เหมือนเรียนรู้แล้วเอามาเป็น lesson learned ในโน้ตของเราอะไรเงี้ย บทเรียนชีวิตพวกเนี้ยค่ะ เวลาเราย้อนกลับมาดู เราจะรู้สึกว่าแบบเออขอบคุณตัวเองที่โตขึ้น การที่เรารู้สึกว่าเราขอบคุณตัวเองอะมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ขอบคุณตัวเองวันนี้ฉันมาไกลแค่ไหนแล้วนะ คือมันสำคัญมากๆในการที่แบบเรารู้สึกดีกับตัวเองแล้วทำให้เราอยากจะทำมันต่อค่ะ คือเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นว่าทำได้ยังไงมันก็ทำได้ค่ะ ก็ทั้งหมดประมาณ สิบ บวกหนึ่งข้อ <laughs> สิบ บวกหนึ่งข้อ ถ้าใครชอบข้อไหน คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ คลิปต่อไปเนี่ยอยากให้ตอยทำเรื่องอะไร หรือว่าอยากจะแบบมาแชร์อะไรกัน ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้เช่นกันนะคะ ก็อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้เป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์หน้าใหม่ด้วยนะคะ